กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับเสาร์ของวันที่สิบสอง นะครับพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตอนนี้แอดวิไลกลับมาจากบ้านสวน ครับกรีดยางไว้ครับยังบ่หยอดน้ำกรดนะครับก็เลยเข้ามาในหมู่บ้านก่อนนะครับ อ่ามากินข้าวกินปลาแล้ว อ่าปล่อยให้เพิ่นย่อยเพิ่นหยดก่อนนะครับจังจะออกไปหยอด นะครับ อามาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับ มีตัวเลขแนวทาง ที่จะมาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่กันแล้วก็ FC รอคอยกันหลายนะครับ บอกว่าจะเป็นน้องฟ้างามแล้วก็ แนวทางของคนนอนทุ่งนะครับ มาในคลิปนี้แอดวิไลจะสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันสองสำนักดังนะครับก็คือ น้องฟ้างาม และก็คนนอนทุ่งนะครับ สำหรับ FC ที่รอคอยนะครับ สรุปรวมทุกสำนักเดี๋ยวให้แอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางสรุปครบกันทุกสำนักแล้ว แอดวิไลจะนำมาสรุปรวมให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันอีกรอบหนึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ คลิปนี้นะครับฝากแชร์ออกไปคลิปสรุปนะครับอาจจะสรุปให้สองสำนักเพราะว่าเพิ่นส่งมาแล้วนะครับ อ่าส่งมาแล้วน้องฟ้างามก็ส่งมาแล้ว อ่าคนนอนทุ่งก็ส่งมาแล้วนะครับก็คือจะสรุปให้เบิ่งสองสำนัก ในคลิปเดียวนะครับฝากแชร์ไปเด้อคุณพ่อคุณแม่ สำหรับ FC ที่รอคอยกันนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้านะครับตอนนี้นะครับ อ่า คุณพ่อคุณแม่เพิ่นกับพากันเกี่ยวเข่าเกี่ยวปลานะครับตอนนี้ อ่าเริ่ม เกี่ยวเข่าเกี่ยวปลากันนะครับข้าวนาปีนะครับส่วนใหญ่ก็เอารถเกี่ยวนะครับคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ก็เอารถเกี่ยว อ่าทางแอดวิไลกะ ไปติดต่อรถไว้สองสามวันแล้วนะครับรถเพิ่นเสียก็เลยมีนัดกัน อ่าช่วงบ่ายๆนะครับ จะได้เกี่ยวบอช่วงบ่ายก็มาล่อกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้รถกำลังคิ้วยาวเหยียดเลยแต่ละขั้นนะครับเพราะว่า อ่าเขาหน้าปีมันก็ต้องเกี่ยวพร้อมกันนะครับ อ่า ก็ธรรมดานะครับรถรถในหมู่บ้านในชุมชนนี่ก็ถือว่าหลายขั้นอยู่เกือบสิบกว่าขั้นนะครับมันเป็นชุมชนใหญ่ นะครับ อ่ามันเป็นสามชุมชนนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่รอติดตาม ชุดสรุปของน้องฟ้างามและก็คนนอนทุ่ง นะครับเตรียมเลยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะสรุปให้เบิ่งในคลิปนี้ อ่าเพราะว่าเพิ่นส่งชุดสรุปมาแล้วนะครับ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่า ขอเว้าเรื่องคอมเมนต์นะครับก็คืออ่าคอมเมนต์แอดวิไลก็เช็คเบิ่งอ่านเบิ่งทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ อ่าก็คือเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าก็มี อ่าบางท่าน FC บางท่านนะครับว่า อ่าบ่เอาของเก่ามาเปรียบเทียบนะครับก็คือแอดวิไลก็เว้าอย่างชัดเจน ถ้าสำนักใดหลุดก็คือเฮากับบ่รู้ว่าจะเอามาเปรียบเทียบเพื่ออะไรนะครับแล้วก็แอดวิไลก็เว้าชัดเจนว่า ถ้าสำนักที่ไม่เข้าจะไม่เอามาเปรียบเทียบนะครับก็คือเฮาก็รอ งวดใหม่ อ่าตัวเลขแนวทางเพิ่นเข้าเฮาก็จังเอามาเปรียบเทียบนะครับให้เข้าใจตามนี้นะครับ อ่าบ่แม่นว่าแอดวิไลจะเอามาเปรียบเทียบทุกสำนักนะครับก็คือถ้าสำนักใดเข้าเฮาจะเอามาเปรียบเทียบให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งว่านี่คือเข้าแท้แตกแท้งวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าถ้าสำนักใด นะครับ อ่าบ่เข้าแนวทางบ่เข้าแอดวิไลก็จะบ่มาเปรียบเทียบก็คือเขาต้องนับหนึ่งใหม่นะครับ FC คือนับหนึ่งใหม่ สำนักที่หลุดนะครับ ถ้าเข้าเขาจังเอามาเปรียบเทียบใหม่ให้เข้าใจตามนี้นะครับอ่ามีคอมเมนต์ว่าแอดวิไลบ่ของเก่ามาเปรียบเทียบ นะครับก็คือใน อ่าตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะครับอ่า ก็คือแนวทางงวดที่ผ่านมาของปู่หลุดนะครับก็เลยบ่ได้เอามาเปรียบเทียบนะครับ ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ให้เข้าใจตามนี้นะครับ อ่าเข้าไปเบื้องตัวเลขแนวทางนับกันครับสุดสรุป อ่าน้องฟ้างามและ คนนอนทุ่ง FC เราค่อยกันหลายครับ อ่าครับเข้ามาเบิ่งเริ่มจากคนนอนทุ่งกันก่อนนะครับที่แอดวิไลจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันในเสาร์นี้นะครับก็คือบอกในคลิป ไปแล้วนะครับหัวข้อ ว่าจะสรุปคนนอนทุ่งนะครับได้มาแล้ว และการแนวทางของน้องฟ้างามในคลิปเดียวจบ อ่ะครับนี่คือหลักฐานอ้างอิงของคนนอนทุ่งนะครับห้างวดติดนะครับ อ่าห้างวดติดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับสามสองตรงๆอ่าเลขวิ่งกระกอดข้อกันมากครับสองสาม อ่าแนวทางบนล่างสูตรมัดรวมนะครับ นี่คือ แนวทางตัวเลขนะครับงวดที่ผ่านมาของคนนอนทุ่งนะครับอางวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยนะครับ คนนอนทุ่งจะสรุปให้เป็นตัวใด อ่าครับงวดนี้นะครับคนนอนทุ่งสรุปมานะครับก็คือ อ่า วงกลมมาให้ อ่าครับมาเบิ่งตัววงกลมนะครับอ่ามาเบิ่งวงกลมนะครับ สี่สามครับคู่แรก คู่ต่อไปครับ ห้าสี่ ห้าสาม อ้าวก็คือเพิ่นสรุปมาแบบใดแอดวิไลก็นำเสนอแบบนั้นนะครับบางท่านอาจจะว่า คือวงกลมให้หลายคู่แท้นะครับก็คือแอดวิไลบ่ได้ปรุงแต่งนะครับเพราะว่าเพิ่นวงกลมมา อ่านะครับกับพิจารณาเอานะครับคู่ต่อไปครับหกสี่ แล้วก็มี อ่าเบิ้ลอีกก็คือห้าห้านะครับนี่คือ ที FC รอคอยนะครับวงกลมตัวเน้นย้ำนะครับของคนนอนทุ่งนะครับ อ่างวดประจำวันที่ สิบหกพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแคปหน้าจอกันเลย นะครับด้านซ้ายมือเป็นงวดที่ผ่านมานะครับของเก่า อ่าเฮามาลุ้นกันว่างวดที่หกนะครับของคนนอนทุ่งนะครับ อ่าจะแตกอีกบอนะครับสำหรับคนนอนทุ่งนะครับ อาจะแตกอีกบอนะครับอ่า ตอนนี้ก็มีเสียงแทรกแน่นะครับ พี่น้องกำลังซุ่มแซวกันไปเกี่ยวเข่านะครับ อ่ะนี่คือของคนนอนทุ่งนะครับสรุปให้แล้ว เดี๋ยวจังใดนะครับแอดวิไลจะสรุปร่วมอีกรอบหนึ่งให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันสำนักที่เข่านะครับสิบห้าสำนักที่ผ่านมาเดี๋ยวแอดวิไลจะสรุปให้เบิ่ง เอาครับคุณพ่อคุณแม่คือสิ แคปหน้าจอไว้แล้วนะครับต่อไปเป็นน้องฟ้างามนะครับ อ่าน้องฟ้างาม อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้องฟ้างามก็ส่งมาคือกันนะครับแอดวิไลจะสรุปให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นะครับใน คลิปเดียวสองสำนักรวดนะครับอ่า อ่ามาเบิ่งของน้องฟ้างามงวดที่ผ่านมานะครับวิ่งมาสามกับหก อ่าวิ่งมาสามกับหกสูตรมัดรวมบนล่างนะครับน้องฟ้างามเน้นย้ำมาให้สามคู่นะครับคือหกสามห้าสามสามสอง อ่าปรากฏว่า สามสองมาล่างหนึ่งใน สิบห้าสำนักที่เข้าที่แตกนะครับน้องฟ้างามนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็มารอติดตามกัน อ่าครับมาเบิ่งตัวสรุปของน้องฟ้างามตัววงกลมนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ อ่างวดประจำวันที่สิบหก นะครับก็คืองวดนี้นะครับอ่าน้องฟ้างามวงกลมมานะครับ อ่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ งวดนี้น้องฟ้างามวงกลมให้สี่คู่ นะครับวงกลมให้สี่คู่นะครับก็คือ อ่าวิ่งสี่กับเก้าแนวทางบนล่างนะครับ อ่าชุดจับคู่มีเก้าคู่นะครับมีหก สี่ สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สาม เก้าแปด เก้าห้า แปดห้า เก้าสอง เก้าสาม นะครับนี่คือ อ่า เป็นชุดเต็มของเพิ่นมือนี้ แอดวิไลนะครับได้มาแล้วจะวงกลมให้คุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ อ่ารวมทั้งคนนอนทุ่งนะครับในคลิปนี้เข้าได้เบิ่งสองสำนักนะครับ อ่าเริ่มจากคู่แรกนะครับ อ่าน้องฟางามวงกลม หกสี่นะครับคลิปนี้ฝากแชร์ออกไปนะครับฝากแชร์ออกไป ต่อไปครับ ห้าสี่ ห้าสี่นะครับคู่ที่สอง อ่ะ ถ้า FC เบิ้งให้ดีนะครับชนแล้วนะครับสองคู่ ชนกันที่หกสี่กับห้าสี่ชนกับคนนอนทุ่งนะครับ อ่าชนแล้วสองคู่ อ่ะครับคู่ต่อไป นะครับน้องฟ้างามคู่ต่อไปคือ เก้าแปด นะครับเก้าแปด คู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายคือ เก้าห้า สรุปแล้วนะครับน้องฟ้างามชนกับคนนอนทุ่งนะครับสองคู่คือ หกสี่ กับห้าสี่นะครับนี่คือตัวเน้นย้ำของคนนอนทุ่งกับน้องฟ้างามที่ชนกันนะครับหกสี่ห้าสี่นะครับ อาแคปหน้าจอกันนะครับ มือนี้แอดวิไลสรุปให้สองสำนักนะครับคือคนนอนทุ่งกับน้องฟ้างามเพราะว่าเพิ่นได้ส่งตัวเลขมานะครับสุดสรุปมาน้ำกันนะครับ แอดวิไลก็เลยเอา มาสรุปร่วมให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน สองสำนัก นี่นะครับอยู่ร่วม นะครับในสิบห้าสำนักที่แตกตัวตรงงวดที่ผ่านมานะครับน้องฟ้างามกับคนนอนทุ่งคลิปนี้แอดวิไลฝากแชร์ออกไป เดี๋ยวนะครับ ถ้าทุกสำนักสรุปมาเบิดนะครับทุกสำนักเดี๋ยวแอดวิไลจะมาสรุปรวม ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งการเบิ่งคลิปนะครับเบิ่งให้จบนะครับเขาจะได้เข้าใจแอดวิไลก็อธิบายอย่างละเอียดดูคลิปดูให้จบเรา จะได้เข้าใจนะครับอย่าเบิ่งลัดเครื่องลัดกลางนะครับดูให้จบนะครับอ่ะแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปสำหรับเสาร์นี้สรุปรวมสองสำนักดัง คนนอนทุ่ง ห้างวดติด งวดนี้เป็นงวดที่หกจะเดินต่อเนื่องบอสำหรับคนนอนทุ่ง น้องฟ้างามกับบอน้อยหนาขึ้นกันนะครับตั้งแต่เปิดตัวมานะครับถือว่าเดินดีมาตลอด อ่ะจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปในคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งดูแลรักษาสุขภาพให้ดี ปลายฝนต้นหนาว นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ